มนุษย์ไม่ใช่สัตว์เพียงชนิดเดียวในอาณาจักรสัตว์ที่สามารถร้องเพลงได้ แม้ว่าปลาวาฬจักจั่นและกบต้นไม้บางชนิดก็สามารถร้องเพลง หรือดูเหมือนจะร้องเพลงได้เช่นกัน แต่ความสามารถนี้ยังเป็นของนกเกือบครึ่งหนึ่งของโลกอีกด้วย สมาชิกทั้งหมดในอันดับย่อย Passeri หรือ Oscines ของอันดับ Passeriformes ซึ่งมีประมาณ สี่พัน สายพันธุ์เรียกว่านกที่ร้องเพลงได้ เนื่องจากมีอวัยวะที่เปล่งเสียงได้เรียกว่าซิริง แม้ว่านกเหล่านี้จะไม่ใช้อวัยวะนี้ เพื่อให้เกิดเสียงไพเราะทั้งหมด แต่นกทุกตัวสามารถใช้ซิริงเพื่อเปล่งเสียงได้หลากหลายรูปแบบ เสียงร้องของนกโดยทั่วไปมักเกี่ยวข้องกับการเกี้ยวพาราสี และการผสมพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยตัวผู้ ของนกไนติงเกลทั่วไป นกที่ร้องเพลงได้ค่อนข้างเพราะ พร้อมด้วยเพลงที่พวกมันร้อง นกไนติงเกลทั่วไปหรือ Licania megaorhynchos นกไนติงเกลสายพันธุ์ธรรมดา มีถิ่นกำเนิดตั้งแต่โปรตุเกสและสเปนไปทางตะวันออกถึงมองโกเลียตะวันตก และจากยุโรปตอนเหนือไปจนถึงโมร็อกโกและบางส่วนของอิหร่าน ซึ่งนกไนติงเกลสายพันธุ์ธรรมดา ชอบทำรังบนต้นไม้เล็กในแหล่งที่อยู่อาศัยที่มีพืชพันธุ์ ขึ้นอยู่น้อยมากหรือไม่มีเลยนกไนติงเกลสายพันธุ์ธรรมดา จะอาศัยในฤดูหนาวในเขตร้อนของแอฟริกาตอนเหนือนกไนติงเกลสายพันธุ์ธรรมดา จะมีส่วนบนเป็นสีน้ำตาล และส่วนล่างเป็นสีขาวจนถึงสีน้ำตาลอ่อน นกไนติงเกลสายพันธุ์ธรรมดาส่วนใหญ่ จะมีความยาวระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดเจ็ด นิ้ว สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เซนติเมตร และตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย การศึกษาวิจัยบางกรณีระบุว่าตัวผู้ที่อายุมากกว่าสามารถร้องเพลงได้หลากหลายรูปแบบ หลายร้อย เพลง ทุกคนก็ได้รู้เรื่องของมันมาพอแล้ว ทุกคนมาลองฟังเสียงของมันกันดูนะครับ